ส่วนคุณพ่อคุณแม่คนไหนอยากหาวิธีใหม่ๆในการสื่อสารกับลูกรัก ต้องเล่มนี้ค่ะ เลี้ยงลูกให้ฉลาดด้วยกระดาษแผ่นเดียว ที่หากคุณแม่คนไหนเหนื่อยใจกับการที่ต้องคอยพูดย้ำๆเพื่อสอนให้เด็กเล็กจดจำสิ่งต่างๆ ลองมาใช้วิธีบอกลูกด้วยโน้ตภาพตามแบบคุณแม่ kimidori lnoue ผู้เขียนกันดูค่ะ ที่เธอบอกว่าได้ผลดีทีเดียว อย่างเช่น เรื่องการจัดระเบียบสิ่งของต่างๆ อย่างการเก็บรองเท้าให้เป็นที่ โดยเมื่อผู้เขียนลองเปลี่ยนมาใช้โน้ตภาพก็ได้ผลที่ดี เลยใช้วิธีเขียนโน้ตภาพสื่อสารกับลูกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งวิธีนี้เป็นไอเดียที่ดีสำหรับเด็กที่ยังอ่านหนังสือไม่ออก เพราะแค่เห็นภาพก็สามารถทำให้เด็กนึกถึงสิ่งที่พ่อแม่สอนขึ้นมาได้ โดยหากโตขึ้นอีกสักหน่อยก็สามารถเขียนข้อความควบคู่ไปกับโน้ตภาพได้ด้วยเช่นกันค่ะ และสำหรับพ่อแม่คนไหนที่กังวลว่าวาดภาพไม่เป็น ในเล่มเขาก็ได้สอนวิธีวาดโน้ตภาพไว้ด้วยค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วภาพที่วาดออกมาอาจเป็นลายเส้นง่ายๆ ก็ได้ค่ะ ซึ่งคุณสามารถนำวิธีนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ในหลายสถานการณ์ เช่น การจัดระเบียบตู้เสื้อผ้า การกำหนดเวลาในการเล่นเกม หรือติดบนกล่องขนมก็ทำได้เช่นกันค่ะ พ่อแม่คนไหนอยากสื่อสารกับลูกได้แบบง่ายๆ ก็ลองทำตามหนังสือเล่มนี้กันดูค่ะ